อุ้ยเกิดในป่าซะด้วย
ตายละ
frame rate แปดสิบอยู่ในป่าสบายใจมาก นี่ใครอ่ะ อ้าวชิบหายซอมบี้ เราก็นึกว่าศพ
ไม่เดือดโตนแอด
ได้ยัง
ทูน ไม่เข้าไม่ได้
ยังอีกเหรอ ไม่ตายเลย
มันโหลดมันโหลดนานจังวะ
นี่ใครอ่ะ ศพโอเค มัสลูมเก็บยังไงอ่ะ โอ้ยเฮีย มึงใครเนี่ย เอ้ย ชิบหายแล้วเริ่มมากูก็จะตายแล้ว เฮ้ย
Bye, have a great time.
อะไรวะมาจิกแล้วก็มันหนีไป อู้ frame rate เหลือหกสิบ จริงด้วยคนสร้างโลกแล้ว
เครื่องซื้อ
frame rate drop เลย โอ้ อุ้ย อุ้ย เสียงอะไรวะ ทำไมเสียงมีมากกว่าหนึ่ง อืมแหกปากอยู่ด้วย
แล้วมาดูไงว่ามึงอยู่ตรงไหนวะ
กด M ขึ้นมา frame rate หกสิบนะแต่หกสิบเหมือนหกสิบไม่เต็มเลย
กูอยู่ตรงที่
ข้างบนจะมีไอ้รหัสอยู่อะไอ้สองพันหนึ่งร้อยอี
กูอยู่ตรง กูอยู่ตรงที่
อะไรสักอย่างอะเห็นปะ
กูอยู่ตรงที่สองพัน สี่ทุยสี่พันสองร้อย เจ็ดสิบสอง e ร้อยห้าสิบห้า
ห่างกว่ากูประมาณสองพันเลย เออ เออมันกดแล้วงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอก สู้ซอมบี้อยู่ อือหือ อือหือ โอเคก็ตามกูนะกด M กดยัง
เอ็ม ก็ละ
แล้วข้างบนจะมีรูปคน ห้าคนนะเนี่ยต่อแถวกันนะเห็นปะ
เออ
เห็นชื่อกูปะ คลิกเข้าไปอ่ะ เอส เค วาย อ่ะ ไอ้รูปใกล้ๆกับดินสออ่ะส่งจดหมายให้แบบรวมตีแล้วอ่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ป่าวะ
เออกดละ Show on map อ๋อ
อ่ะ ตอนนี้เปิดแผนที่ยังวะ นี่นี่นี่กูเห็นมึงแล้วเนี่ย ใช่กูก็เห็นมึงชื่อข้างจอ จะให้กูไปหามึงหรือมึงไปหากูหรือกับคนละครึ่งทาง
เออคนละครึ่งทางก็ได้แต่กูตอนนี้กูขอฟาร์มก่อน
มึงเห็นไอ้บล็อกเหลี่ยมๆว่าไอ้ที่ใกล้ๆกับสมุดโน้ตอะเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าพวก พี พี เข้ามาไม่ได้ซอมบี้เข้ามาไม่ได้อย่างนั้นอะ อาจจะเข้าอ่ะซอมบี้อาจจะเข้ามาได้แต่ซอมบี้จะเกิดในบริเวณนั้นไม่ได้ ถ้าที่กูศึกษามาตอนเริ่มเล่นแรกนะ
เอาใหม่ดิ มึงเอาเอาใหม่ดิ
ไอ้บล็อกเหลี่ยมๆอะคล้ายๆคล้ายๆหินปูนอะ
ตกใจเชี่ย สิ่งเชี่ยอะไรวะ ชิบหายละ เอ้ยซอมบี้เผาประตูบ้านได้ปะเนี่ย
ได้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  ในเกมนี้มีระบบหิวมีระบบ หิวน้ำหิวข้าวมีระบบติดเชื้อไม่สบายตัวเปียกอะไรก็มีหมดอะ ระวังไว้ให้ดี อย่าโดนซอมบี้ตีมากๆเพราะว่าจะตายได้เพราะติดเชื้อเป็นหลัก ไอ้พวกหญ้าๆนี่เราก็ตีได้นะมันจะให้พวกหญ้ามาส่วนมากเอาไว้ครับ ของจิปาถะเริ่มต้น เอาเริ่มมากูได้ปืนเลยเหรอเนี่ย สุดยอด
ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้กูอยู่เออเขาเรียกว่า แคมป์เหมือนจะเป็นแคมป์ในพานมั้ง หรือ ใช่ใช่เหมือนแคมป์ในพานแคมป์คนงานมีไฟสำรองปั่น พวกยงพวกญาติเนี่ย ตีตีให้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะถ้าจำทุยถ้าจำไม่ผิดว่ามันสร้างบ้านไม่ใช่สร้างบ้านดิ สร้างเสื้อผ้าได้อะ
มันดูหลอดอาหารหรือเปล่า
ข้างล่างข้างล่างแถบไอ้ช่องเก็บของอะมันจะมีสีฟ้าสีเขียวอะเห็นปะ
อ๋อ
สีเขียวคืออาหารสีฟ้าสีฟ้าคือน้ำสีม่วงน่าจะคือเลเวลที่เก็บมา
อ๋อโอเค โรตีไอ้ที่มันตีไกลยังวะ
กูต้องไปแถวไหนเนี่ย อ๋อแถวนู้น
โดนหมัดมวยกูหน่อย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะพี่มันกดวิ่งเอ้ย
อ๋อ
ไหน
แล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวานี่มันต่อยเหมือนกันนะต่อยเตะเหมือนกันเออคลิกซ้ายก็คือหมัดซ้ายคลิกขวาก็คือหมัดขวาคลิกขวาจะแรงกว่าหมัดซ้ายแล้วก็จะเสีย stamina เยอะกว่าด้วยเพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้มันเอาไว้ให้ดี
มาเจอหน่อยครับเจ๊
รู้สึกตอนนี้เล่นเกมแบบหกสิบ frame rate แบบไม่จริง
A few moments later.
เออถ้ามึงกดย่อนะมันจะ อันนี้ทำให้ให้ซอมบี้มองไม่ค่อยเห็นนะมันจะมีลูกตาขึ้นอยู่อะแต่ถ้าทำเสียงดังหลอดค่าลูกตาลูกตามันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ
ไม่ค่อยมีของเลยวะ
อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย
โอ้โห เก็บเอาอีไปก่อน
อะไรวะ
เฮ้ย
กูตาย
เซิร์ฟโถส้วม นะ
กูตาย จะเข้าเมื่อกี้เข้าแคมป์อะไรไม่รู้อะแล้วมันอยู่ๆก็โดนระเบิดหรืออะไรยิงใส่ก็ไม่รู้อะ เนี่ยเนี่ยกูเกิดใกล้ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องดูใหม่วะ
เจอเขาใกล้แล้วเพื่อน
ลองลอง stealth ดิวะ หรือว่ามันมีกับระเบิดวะ แบบวางตามพื้นอะ โอ้กับระเบิดจริงๆด้วย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอ้โหเต็มตีนเลย
เฮ้ยมันมันเอามือล้วงเปิดกุญแจมันได้หรอวะเนี่ย
ต้องมี lockpick ถ้า มันล็อกนะ แต่ถ้า
ที่กูต่อยประตูเป็นกูต่อยประตูเป็นรูแล้วเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปไม่ได้หรอ
เฮ้ย ทำขวานดิ
กูเก็บเก้าอี้มันเต็มเลยเอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้กันซอมบี้บุกมาวันที่เจ็ดเนี่ย
มันไม่มีระบบตัวหนักใช่ไหม
มี
อ้าว ขวาน โซนแอค ตามไงวะ
แต่ ระบบตัวหนักมันน่าจะเป็นไอ้ของช่อง สองช่องล่างสุดท้ายอ่ะ
โตน
ที่จะเป็นรูปคนแบก
ขาดหิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงปืนไปนัดเดียวมากันเต็มเลยเหรอ
มืดแล้วนี่วะเนี่ยใช่ป่ะ
เออใช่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  ตอนมืด ตอนมืดซอมบี้มันวิ่งได้ แต่ถ้ามึงเจอซอมบี้พิเศษมันก็วิ่งได้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
มาสิเอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้วิ่งได้อ๋อหน้าตาอย่างนี้เอง เหมือนไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้อะไรวะไอ้นั่นน่ะ อาร์ อี สี่ ไอ้ตัวชอบปีนกำแพงอะ
สติ๊กเกอร์
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้ย อือหือ อือหือหลบยังไงวะเนี่ย อือหือสามนัดไม่ตายด้วยอือหือ ชิบหายแล้วหน้ามืด
กูไปหา
หัวใจเต้นแรง มึงอยู่ไหนวะเนี่ย นัดสุดท้ายนัดสุดท้าย อย่าแล้วอย่าแล้ว
ได้ขวานแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน โดนแดกแล้ว
เออเปรี้ยว
แต่กูไม่รู้ว่าเกมนี้มันคำนวณยังไงพอตายปุ๊บซอมบี้ที่มันแดกศพเรามันก็หายไปเลยจะหายก็หายไปเลย
วิ่งฉลามไม่ได้หรอวะ Use tab to open crafting W
ตอนมืดในป่ามันน่ากลัวไหมว่ากูยังไม่เคยลิ้มลองเลย เอ้ย
เจอบ้านดิ
ทำไมมันไกลจังวะเหมือนวิ่งไม่ถึงเลย อย่าลืมอัพสกง skill นะถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนว่า level up อะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
มันอัพตรงไหน
เออมันจะเป็นรูปปริญญาไอ้คนใส่หมวกปริญญามีให้อัพอยู่เห็นปะ
อ๋อไม่มากเลย
ใช่ medium ก็อย่างนี้แหละ คืออะไรวะ คืออะไรวะ
แดกใครดิบเรา
กูอยู่ในป่าแต่กูรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอะ จะมืดแล้วมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
ไอ้เชี่ยเฮ้ยมันได้เสียวละ
ทำไมสามทุ่มครึ่งที่นี่มันสว่างจังวะ
เชี่ยอะไรสัตว์
อย่าตายนะมีแบนเดดไหม
ไม่มีกูครับไปเป็น
ที่มันให้ติดตัวมาที่มันอยู่ข้างๆกับของกระป๋องอะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยตัวกูว่างเปล่ามาก
อย่าตายนะกู้ภัยกำลังจะไปช่วย อีกสองร้อยเมตร อยู่ที่บ้านไว้ปลอดภัยปิดประตูกดย่อเอาไว้
ใครก็บ้าแหละเต็มซอมบี้เต็มบ้าน
ชิบหายแล้วซอมบี้เริ่มวิ่งแล้วซอมบี้เริ่มวิ่งแล้วย้ำอีกครั้งอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัย
กลัวดิครับรอเฮีย
กูมาแล้วกูถึงครบเพลิงแล้ว
กูวิ่งไปหาเวลาตอนเนี้ย วิ่งหาเห็นกูไม่ได้เห็นกูไม่ได้
เข้าบ้านเข้าบ้านอยู่ที่สูง
เต็มบ้านซอมบี้เต็มเลย
ตอนมืด ไม่เป็นไรกูเคลียร์ได้กูเคลียร์ได้
กูเห็นมึงมาบ้างเลย มึงมาเยอะ
หัวแตกหนึ่ง โอ้ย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 วิ่งมา stamina หมด เข้าบ้านไปยังเข้าบ้านไปยัง
แม่งไม่กูช้า ในบ้านซอมบี้เต็มเลย
เอ้ย นี่ขึ้นบันไดก็ได้ขึ้นบันไดข้างๆข้างๆข้างๆ
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวกูคุมตรงนี้ให้ เอ้ย
เราก็อีวางได้ป่าวะ
เออเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มากั้นเอาเก้าอี้มากั้น เอาชิบหายแล้วไง อุ้ยอุ้ยกูมึนกูมึนชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเจ้าหน้าที่ติดเชื้อเจ้าหน้าที่ติดเชื้อ
ไงวะ
กั้นกั้นกั้นตรงกลางกดกดที่ขวา
มันวางไงวะ ไอสัตว์มันกระโดดมาแล้วเชี่ยเกือบคามแล้วมั้ง
เจ้าหน้าที่เสียชีวิต <coughs> มาช่วยเขาด้วยเราตาย
A few moments later.
กู อืม เดี๋ยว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 ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
อะไรวะไอ้ตกใจเชี่ย
เสียงมันวิ่งมาใช่ไหม จริงด้วย จิ้มไอ้อ้ามันมา
ไหนกูเห็นตัวเชี่ยอะไรเลย
ไม่เห็นเลย
เออ
แล้วนี่ใครเนี่ย
กูไม่เห็นอ่ะ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
ไหนอ่ะ
ก็เป็นได้
ครับเข้าไปไงวะตอนนี้กูต้องศึกษาอยู่
กูจะเอาเก้าอี้ไปด้วยมาขวางไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามา
เอ้ยเอ้ยตัวนี้มันบั๊กเหรอวะ
อ้าว แต่ยามเช้านี่มันดีจริงๆเลยถ้าโรคนี้มันไม่ติดเชื้อนะ กดคลิกขวามันจะ ล้มเลยแล้วก็ซ้ำโดยคลิกซ้ายอีกทีนึง นั่นแหละ นะ
เอ้ยมีกระต่ายด้วยเหรอวะ
ทางไหน
มันมั่งเหรอวะ
อ๋อให้แล้ว
ข้างหน้ากูเหรอ
ให้แล้วให้แล้วไปตามถนนแล้วกันเพราะเราไม่รู้จุดมุ่งหมายเพราะตอนนี้เราอยู่ในป่า สิ่งที่เราต้องการก็คือหินไม้แล้วก็ ของกินอาหารเป็นหลัก เราไม่รู้ว่าที่นี่โลกนี้มันขี้ก็เยี่ยวได้หรือเปล่า เพราะเกมนี้ก็รันมาสิบสองปีแล้ว นี่เราเดินมาที่เดิมปะหรือคนละบ้านกันมันสุกใหญ่ๆนะ
คนที่ ตรงนี้กูยังไม่เคยมา แต่มึงไม่แน่
โอ้ยังไม่เคยแวะเลย โอเคที่ที่ที่นี่มีเจ้าถิ่น ใครเขาสร้างบ้านกันอยู่ในปงในป่าวะ
เอ้ยมันมันขึ้นอะไรเป็นกระโหลกสามอัน
กระโหลกสาอันคือระดับความยากของที่นี่ แม่นแล้ว แปลว่าที่นี่มีของดีเอาไง
แล้วมันมีซอมบี้โหดไหม
อ่าไม่มั่นใจ พนักงานก็เพิ่งมาที่นี่ประชาชนแล้วว่าไงพลเรือน
ลองเลย ตาย
เปิดไหม
มันล็อกอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนมึงโดนกูกันไป
ฮะ
เออไปทำต่อไป เน็ตกูช้า
ที่นี่ใหญ่เพราะที่นี่ต้องมีซอมบี้เยอะเพราะฉะนั้นระวังตัวด้วยพลเรือน เริ่มมาก็เจอแล้ว ระวังไว้
หัวแตกไปไอ้น้อง
ที่นี่อาจจะมีเยอะ
ตายซะ
ดูหลอดอาวุธของท่านให้ดีสีเหลืองคือ เออเขาเรียกว่าอะไรอา อายุของอาวุธอะถ้ามันหมดก็คือใช้การไม่ได้ต้อง repair หรือสร้างใหม่ หรือ craft ใหม่
รีเซนตีน
เห็นไหมวะ โอ้โหโซฟาเลย
มาเลยตัวเดิมเป๊ะๆตัวเดิมเป๊ะๆเอ้ยมันไม่มี
อืม สองตัวมีสองตัวพลเรือน ระวังไว้เฮ้ยชุดทหารชุดทหารชุดทหาร ชิบหายแล้วไง
มันมีวิธีแบบไอ้นี่ว่าออกมาดิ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 
โอ้ โอ้ โอ้เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดนั่นนายเหรอ
มัน นี่เป็นไงสเต็ป
เฮ้ย แล้วก็
สเต็ป
จิ้ม จิ้มอ๋อชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกระโดดได้
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดไส้แตก เอ็ดเวิร์ดมีกระเป๋าเอ็ดเวิร์ดจะมีของดี stamina หมด ถอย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  มีปืนนะแต่ไม่มีใจเลย
เดี๋ยวมันเด็ด ถ้าเกิดเด็ดกูไม่วาร์ปนี่กูจะสนุกมาก
โอเค โอเค หมดยัง คนตัวได้ไหมอะ ไม่ได้มีไว้ประดับเหรอ
ผมไม่ได้
ลองตีศพดิเผื่อจะได้ของดี ไม่ได้ ค้นตู้แถวๆนี้ก่อนหรือว่าจะ อันนี้ให้เสร็จก่อน
ครับยังไม่ได้ครับท็อตในวันลืมไป ชีวิตช่างมึนมนเหลือเกิน
เออมันจะมีตู้กล่องปริศนา
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีตังค์มีตังค์เอาตังค์มึง
เออ
มันมีตู้ขายของเหรอ
มีมีมีมันมีร้านพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ safe zone อะอ่าแต่ที่นี่ไม่รู้นะเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ป่า
กูเจอซอมบี้ครึ่งท่อน
ช่วยได้ไหม
มันกูแทงไม่โดนเลยวะ
เออระวังด้วยนะเออกูเคยเจอมาแล้วเวลาเดินไปเดินมาอยู่พื้นมันก็ทรุดลงไปเลย อ้าว เฮ้ยมีตู้ขนมไอ้ฮัมตู้ขนมซื้อได้
เออก็ที่กูบอกเมื่อกี้นี่ไง
เอาไงอะ บ้าน
โอ้ซอมบี้
บ้านก็ใหญ่ดีนะเอามาเป็นที่พักของเราเลยไหม
เดี๋ยวเรา เราได้ฆ่าซอมบี้
อุ้ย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  สภาพประตูไม่ค่อยดีเลยนะต้องสร้างใหม่ อุ้ยมีน้ำให้กินด้วยเอาไว้ก่อนยังไม่หิว ตู้เย็น ทำไมตรงนี้เขาต้องปิดวะ
ไอ้รูปเครื่องหมาย อ๋อไอ้พวกไอ้พวกนี้มันเอาไว้เอาวางได้แน่เลยรูปนี้รูปแบบนี้
อ๋อ อ๋อแปลว่ามันเปิดอยู่กูเลยเปิดไม่ได้
มึงแยกกัน ห่างกันได้
เอ้ยเดโมเดโมทำกับข้าวแล้วเดโมทำกับข้าว คงพวกคงพวกไข่อย่างเงี้ยเรามาต้มมาทอดกินได้ โอเค เออชั้นสองดูจากสภาพแล้วเออ ที่ที่ไหน
ว่ามันมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอวะ
ที่นี่มีสมุดเอ่อทำอาหารมึงจะอ่านไหม หรือกูอ่านดิ
ที่กูเจอ
กูอ่านก่อนแล้วกัน
ว่าทาง เอ้ย เอ้ย
มีใต้ดินมีใต้ดินพลเรือน จะมาไหม เหมือนจะเป็นห้อง โอ้โหหน้ามาทำเป็นบ้านเราจริงๆเลย
เอ้ยทำไมซอมบี้มันกลางแขนกลางขาอย่างนี้
ชิบหายแล้วมีมากกว่าสองตัวมีมากกว่าสามตัวถอยถอยถอย ถอยถอยถอยตั้งหลักที่ข้างบนที่โล่งกว้าง
นี่นี่กูช้ามากเลยวะ
อุ้ย กำแพงแตกพื้นแตก จะยึดที่นี่แต่ที่นี่มันอันตราย
อ้าวซอมบี้หัวโผล่มาตรงกำแพงแตกเอ้ยมันมันบินขึ้นมาได้เหรอวะ
มันขึ้นตามบันไดมาเลย ไอตัวนี้มันตามกูมา โอ้ติดไฟ
ตายตายได้เลย ตายไม่รอบ
โอ้ย
เอ้ยมัน มันมุดขึ้นมาตรงกำแพงเหรอวะไม่รู้เลย
มันเดินขึ้นมา หัวแตก แตกยังไม่แตกยังไม่แตก แตกยัง
อืม ตายละ
เอ้ยเสียงเสียงอะไรอะ level up เหรอ เอ้ย level up จริงด้วย up อะไรดีอะ เอ่อ up spear อะไรกัน ข้างล่างมีอะไรอะ
เต็มครับพี่น้อง ของเต็มครับ
อะไรวะติดเชื้อกันในนี้ได้ยังไงวะ เข้าใจ ห้องน้ำเฮ้ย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 เอาล้ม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 กูซ้ำนะล้มกูซ้ำนะ อืมล้มกูซ้ำนะ
มันตีกันเองได้ป่าวะ
เออกูปิดตีกันเองไว้ เออชั้นล่างเคลียร์ชั้นกลางเคลียร์ เหลือชั้นสอง
เหลือชั้นบน
เอ่อคนเก็บ เก้าอี้ไหม เอาไว้กันได้
เก็บ
เออชั้นสองมีกับดักดูท่าว่าจะมีอันอันตรายนะ เดินช้าๆอย่างระมัดระวังพื้นอาจจะแตกได้ อ๋อเดี๋ยวก่อนส่องก่อนเอ้าไม่ใช่หน้าต่างเหรอ
มันทุบมันทุบไงวะ
เอาฟาดไปเลย เปิดได้ไหมไม่ได้ฟาดเลย คุณฮะอาจจะขังตัวไว้อยู่ในนี้โอ้ เอาทุบเลยเดี๋ยวส่องไฟให้
นี่ไงนั่ง
คุณนายคุณนายจริงๆด้วยกูว่าแล้วไง ชิบหายแล้ว
พันตะกอนกู
คุณคุณคุณนายคุณนายคุณนาย
ล้มเลยโอ้ยตัวไหนมันโดดลงมาวะน่ะกูเริ่มไม่ไหวละ
อ่ะมึงเป็นไรมึงยืนนิ่ง อู้อู้อู้มีเยอะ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 ในห้องนี้ก็มี อันตรายอันตรายอันตราย ถ้าเป็นไปได้ต้องลงไปชั้นสอง ชิบหายแล้วลงไม่ได้ข้างหลังข้างหลังมีกับดัก
มันเยอะเกินไปวะ เยอะเกิน
อุ้ยซอมบี้ตัวใหญ่ โอ้ย เจ็บเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร
บุรุษก็ดับตายละ ผมไม่ตายนี่หว่าแค่หงายท้อง
ระวังไว้ระวังไว้ตัวใหญ่เหมือนจะอึดมาก
มาเลยครับไอเด็ก ไอหนู
อืม ข้างบนหมดยัง
เหลือมันมีห้องหนึ่งมันยังไม่ยังทุบประตูอยู่เลย
เดี๋ยวกูส่งไฟให้ อ๋อนั่นไง
มาเลยเจ๊ ประตูเป็นเรา
เสียงมากกว่าสองสามตัวนะ ดูไปเช็คห้องข้างดิ ห้องข้างห้องข้าง ห้องข้างมันทะลุกันได้ห้องข้างมันทะลุกันได้ เอ้า ตายไปแล้วเหรอ เฮ้ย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 มาบนหลังคาบนหลังคา
เมื่อกี้มันมีเสียงมาก่อน ตายซะ
ลองเช็คของดิเผื่อมีของดี นี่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 กล่องอย่างนี้นี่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 มาดูมาดูมาดู เออนี่นี่ถ้าจำไม่ผิดกล่องนี้มันต้องใช้ขวานตี ลองลองสะเดาะเลย ไม่เก็บของข้างบนก่อนเลย เอ้ย ammo เหรอ
เออว่ะ
กระสุนไรอะขอได้ไหม มีปืนอยู่อะ
มันมันเป็นกระสุน มัน
ไรเฟิลวะ
บอกถูก ไม่ใช่ไม่ใช่ มีกระสุนธนูกับกระสุน กระสุนธนู กระสุนหน้าไม้กับกระสุนอะไรไม่รู้เล็ก
ขอดูสิ กระสุนเหรอวะ เอ่ออันนี้เป็นหัวธนู อันนี้เป็นลูกปืน ตีกล่องตรงกลางเนี่ยอ่าตีไปเรื่อยๆนี่ไง
ๆกูมีธนู
เออได้ได้ได้ธนูได้ปลอกใส่กระสุน
นี่กูเจอปลอกกระสุน นี่ไงถามปลอกกระสุนนี่เอา ปลอกกระสุนนี่ไงเอาไปใส่หัวหัวไอ้กระสุนเมื่อกี้ได้ปะ
กูก็ได้ละ เออไอ้ธนูที่เก็บมา
อุ๊ยจ้า เชี่ยของโคตรดีเลย
ธนูที่เก็บมาเหมือนจะเป็นไอ้ลูกธนูเหมือนจะเป็นแบบมันยังไม่สำเร็จอะ มันยังไม่เป็นแท่ง
ตอนนี้มันมันคือกูหนักอ่ะ
ใช่ เอ้ย
มันคืออะไรเดี๋ยว
ปืน ไอ้อามึงเก็บไปเลย
กูเป่าเต็มไปเลย
นั่นนั่นไอ้อ่ามันอาจใช้ใช้กระสุนทุยใช้กระสุนนี้ได้ไหมวะ เออเสียงซอมบี้ไม่ได้ยิน มันจะหลับอยู่ เปิดไม่ได้ หน้าต่างแตก มีกับดัก
ดีสุดสบี
หรือ โอเค ระวังไว้กับดักเจ็บมาก
ดีสุดสบีกูอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนก นกนกมา โอ้ยโอ้เจ๊เจ๊เจ๊ลงมาจากเพดานเหรอจริงด้วย
เขาบอกกูเหรอเจ๊
ที่นี่
ใครจะรู้ดีเท่าเรา ที่นอนซาตินออกแบบเพื่อสรีระคนไทย
ว่าจะใช่แหละเสื้อเดินทางกล่องเดินกระเป๋าเดินทางเยอะขนาดนี้
ไอ้เหี้ยกูเจอหนังสือใน ในชักโครก
เฮ้ยใครเอาไปอ่านข้างในวะนะ
A few moments later.
ก็วันนี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า
สร้างเตียงหรือยังเซฟหรือเปล่า
เพราะเน็ตกู
อย่าลืมสร้าง
เพราะเน็ตกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
อย่าลืมสร้างเตียง ก่อนออกเราจะได้ไม่ปิว
งั้นประตูนี้มันปิดอะไรใช่ปะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดตายแล้ว มึงสร้างที่นอนไว้ในนี้ก็ได้ในห้องน้ำก็ได้นะ ทำมันห่างๆจากหน้าประตูหน่อยเวลาโดนซอมบี้ได้มามันได้จะลำบากเอา นอนตรงไหน กดคลิกซ้ายเพื่อปรับเปลี่ยนมุม ห้องนี้มันมืดจังว่าไฟฟ้าหายไปไหนหมด อ่า
มองไม่เห็นเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้อะที่นอนกู ขาดอะไรวะ ไม่ขาดอะไรนี่ อ๋อ stone axe
ที่มันคนมืดเลยวะ
เออคน